สักทับปลาสมอ สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้รอบสุดท้ายครับผม แขนนี่ โอ้ แขนใหญ่เด้ครับ ว่ามันแขนส่ำขาบ่เหรอครับ โอ้ย บาดนี้ก็สักเส้นไปรอบแรก 3 ชั่วโมงมั้งครับ แล้วก็มาลงสี ลงสีรอบที่ 2 นี่ก็ประมาณ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมงนี่แหละครับ เพราะว่าก็พักไปประมาณหลายเติบ เพราะว่าลูกค้า ไอ้ช่างก็สักให้หลายคนครับ ก็สิบ่ค่อยจื่อปานใด ก็รอบนี้ก็ 6 ชั่วโมงครับผม เพราะว่าสักแล้วนี่จั่งมาพากเนาะ ก็ 6 ชั่วโมงรวดนี่ นอนยาวเทื่อเดียวแล้วครับ โกนสอดๆ โอ้ย ก็ทาครีมชาไปสองหลอดครับผม แต่ก็พูดถึงมันอยู่ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นครับ ที่เหลือมันก็หลับคือเก่าครับ สักยามใดก็หลับยามนั้น โอ้ย บ่ต้องห่วงเลยเด้อไปแบบ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดแบ็คกราวด์อยู่ตรงหลังแขนนี่แหละครับ แล้วก็ไล่เก็บ ไล่เก็บงานเก่า เพราะว่าลูกค้าจะมีฮอยแตกร้าวอยู่หม่องหน้าอก หม่องท้องแขนนิดๆ นะครับ หม่องเชื่อมกัน หม่องที่มันเป็นผิวหนังที่มันยืดหยุ่นอยู่ตลอดเวลา ตอนเฮาใช้ชีวิตหั้นนะ ก็ประมาณนั้นครับ ช่วงที่มันเป็นเกล็ดนี่ระมัดระวังดีๆ ครับ ก็พยายามอย่าไปขยับแฮงหลาย เพราะว่าถ้าจับเกล็ดนี่ ถ้าขยับยืดออกไปข้างนี่ มันสิแตกเลยครับ เกล็ดมันสิแตก มันก็สิเป็นฮอยแยกแบบนั้นเลยครับ พอหายมาก็สิเป็นฮอยแยก อันเอ็ดขาวไม่แจ้แบบนั้นนะครับ ก็มาเติมใหม่ มันก็สิเสียเวลานะครับ บ่แม่นหยังดอก เพราะว่าสักลายมันคิดเป็นชั่วโมงหั้นนะครับ มันจะเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเติม บ่แม่นหยังดอก ก็เก็บรักษาให้ดีๆ ครับ ประมาณ 2-3 มื้อเนี่ยครับ มันสิลอก เพราะว่าก็ทาครีมม่อนอิงเนี่ยมันสิลอกเร็วครับผม เพราะว่า 2-3 มื้อเนี่ยมันสิลอกปั๊บเลย ไปมื้อที่ 3 ครับ เพราะว่าลูกค้าก็เอาไปทาแล้วก็มื้อที่ 3 นี่สิจับเกล็ดลอกครับผม เพราะว่ามันลดอาการอักเสบครับผม ก็ลดอาการระคายเคือง ลดการระคายเคืองนี่ก็คือลดอาการคันนั่นแหละครับ ภาษาไทยเพิ่นก็เว้าระคายเคืองเนาะ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็ลดอาการคันนั่นแหละครับ แล้วก็ซ่อยให้ผิวสวยสุขภาพดีครับผม เวลามันลอกมา ก็ดูแลหลังสักนี่ โอ้ ว่ามันสำคัญกว่าสักพู้นล่ะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาดูแลเป็นอาทิตย์ครับผม มันจั่งหายลอกแบบ 100% ก็คือเป็นหนัง เป็นเกล็ดลอกหลุดไปหั้นนะครับ เป็น 100% เลยครับไป ส่วนสีมื้อนี้ก็สีอีเทนนอลครับผม ส่วนเครื่องก็เครื่อง WJX เนาะครับ แล้วก็ส่วนเข็มนี่เป็นเข็มอีลิท เครื่อง WJX สีนี่อีเทนนอลครับผม ก็ขวดใหญ่ ขวดน้อย ขวด 2 ออนซ์แน่ เอ้ย ขวด 4 ออนซ์ แล้วก็ขวด 1 ออนซ์ครับผม สิไล่ใส่ขวด 4 ออนซ์เบิดล่ะครับ เพราะว่าออนซ์หนึ่งนี่ งานมันหลายครับ ก็คือมันเบิดเร็วนะ ผมสิได้สั่งดุ มันก็บ่อยากสั่งดุอะนะครับ ก็เลยเป็นการประหยัดเงินนะครับ เพราะว่าขวดใหญ่นี่แค่ 1,300 ครับผม แต่เราได้ 4 ออนซ์เนาะค่ะ แต่ว่าขวดละ 1 ออนซ์นี่ประมาณ 400 เกือบ 500 พุ้นเด้ครับ สีขวด 1 ออนซ์ ขวดออนซ์หนึ่งนี่ครับ ก็คือซื้อทีเดียวเลยนะครับ บ่ต้องซื้อดุ แล้วก็ประหยัดเงินลงด้วยนะครับ เพราะว่างานมันหลายนะครับ สิมาซื้อเทื่อขวดละออนซ์นี่ก็ โอ้ย ห่าลางเทื่อได้สั่งสองขวดครับ เดือนหนึ่ง สีบางสีอะ ถ้ามันซ้ำกันน่ะ เวลาลงสีให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานแก้คือกันครับ แบบข้างบนผมเฮ็ดเงาไว้แล้วล่ะ ก็มาไล่เก็บครับ เพราะว่ามันลอกหมดเนี่ย ก็ซ้ำเก็บรายละเอียดนำ แล้วก็เฮ็ดให้มันแล้วนำครับ รอบสุดท้ายก็คือเก็บเบิดเลย ก็เก็บเงาเก็บหยังเนี่ยครับ เวลามันแตกมันหยังมันหลุดไปนะ เบิ่งมิติก็เก็บ หม่องใดลูกค้าอยากได้สีฟ้าก็ใส่สีฟ้าให้ครับผม เพราะว่ามันก็สิตัดกับสีเขียว สีชมพูแน่ เพราะว่าดอกซากุระมันหลาย เพราะว่าผมตั้งใจให้มันปลิวขึ้นไปเทิงๆ เพราะว่างานมันอยู่เทิงหลังไหล่ไปครับ อันคนก่อนสักมาน่ะมันขึ้นสูง ผมก็เลยพลิกแพลงตามสถานการณ์ เอาดอกซากุระที่มันมีนั่นแหละครับ ก็ปลิววางขึ้นไป ให้มันแบบกลบเกลื่อนอันเก่า แล้วก็เล่นเงาให้มันเชื่อมใส่กันนะครับ ก็ตรงปลานี่ยังบ่ได้ลงซ้ำรอบสองนะครับ สักไปรอบเดียวเด้เนี่ย เป็นงานแก้นะครับผม เป็นงานแก้เนาะ สามารถสักให้มันแน่นเข้าไปอีกได้ครับ ถ้าลูกค้าอยากจะทับเข้าไปอีก แต่ถ้าลูกค้าพอแค่นี้ได้ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่างานแก้มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าครับ ลูกค้าก็สิผิวดีแหน่จักหน่อย ก็เห็นบ่ครับ ก็เกือบบ่เห็นแล้วล่ะ อันนี้รอบแรกเด้ครับเนี่ย ถ้ารอบสองนี่แฮงแน่นครับผม เซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันกับงานแก้เช่นเคยครับผม ลูกค้าเพิ่นบ่เห็นหน้าครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายรูปเสื้อให้ ก็ให้เสื้อตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวก็มาก็ได้ทุกคนครับผม มื้ออื่นงานเกอิชาเต็มหลัง จักสิลอกมาแบบใดครับ เพิ่ง